นะครับผมวันนี้เกม Minecraft เหมือนเคยวู้ฮู้ถามว่าวันนี้เราจะทำอะไรวันนี้เราก็จะมาเริ่มซีรีส์ใหม่กันนั่นเองนะ ซึ่งเริ่มซีรีส์ใหม่ครั้งนี้ก็คือมันไม่ได้เริ่มหรอกคือผมเผลอไปกดลบ map เก่าทิ้งนะเออ ก็ถือว่าต่อจากแบบเดิมนะ มีบ้านมีพวกของอะไรมาเรียบร้อยเลย ไม่ใช่สิไม่ได้กดนี้ปะถูคือผมกดอันนี้จนชินแล้วอะเออ ผมก็ได้เตรียมบ้านนี่กับที่ขุดหิน เออเจ้าอู้แพะ แพะ แพะน้อยเดี๋ยวตีมัน แล้วก็อย่าเข้าไปใกล้มันเดี๋ยวมันควิดเราโอ้ no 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 โอเค ซึ่งก็เตรียมบ้านนะไว้เรียบร้อยแล้วขอนอนก่อนนอนไม่ได้ โอเค อือหือแล้วลืมเอาประตู I am a แกะ I am a แกะ แกะมันกระโดดสูงมากเมื่อกี้ผมเห็นมันกระโดด สูงสุดอะเออ ของก็มีประมาณนี้มีของเดิมๆนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกว่าแกะมันชน เดี๋ยวขอนอนก่อน ขอนอนก่อน ขอนอนก่อน เดี๋ยวแกะมันชนเราเอา โอ้โห ของหน้าบ้าน ต้นมงต้นไม้นี่แบบ รก รกจัดประหลัดปอกปอกกี่ครั้งก็ยังไม่ลาออกนะประยุทธ์ เออมุกนี้ก็มาเว้ยเราไปเอากล่องกันก่อนไปเอาของในกล่องกันอ่าฮะเอาขวาน เอานี่ นี่ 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 มาก่อน โอเค เราจะตัดต้นไม้ต้นนี้ออกไป ออกไป อย่ามายุ่งบอกเลยว่าต้นไม้ต้นนี้มันบังหน้าบ้านเรา เราจะไม่ให้อะไรมันมาบังหน้าบ้านเราเด็ดขาด ซึ่งอย่างแรกเราเกิดมาตรงที่ต้นไม้เยอะ เราก็ต้องตัดต้นไม้ใช่ไหม ก็ตัดมันทิ้งไปซะเลยนะต้นไม้แถวบ้านเรา ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง โอเค อันนี้ก็ตัดด้วย ตัดออกไปหมด เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าผมเจอต้นไม้คู่ๆแบบเนี้ย ต้นไม้แบบสองคู่อ่ะ เออ รู้สึกเจอเยอะมากเลย ขึ้นไปถ่านตรงนี้ เออ ขุดเลยนะ เดี๋ยวเราขุดกันเลย อย่างแรกตัดไม้ที่มันอยู่แถวๆบ้านเราก่อน อือฮึขุด ขุด โอเค ขุดถ่านกันต่อเลย ขุดถ่านกันต่อ ถ่านมีเยอะไหม ไม่น่าจะเยอะเนาะ เยอะไหมมีตรงนี้ มีตรงนี้ด้วยมีข้างบน ก็น่าจะเยอะอยู่นะ ขุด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  นี่เราไม่เจอถ้ำเลยเนาะ ตอนนี้ผมการถ้ำได้เสียงเข้าประการใด ขออภัยด้วยนะครับ นะ เสียงมันดังเอามามามาอ๋ออุ้ยมีตรงนี้ด้วย ถ่านถ่านถ่าน อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค แล้วก็ไปทานตรงนี้อีกหนึ่ง อ่าฮะหมดแล้วนะ ฐานแถวนี้ มันมีภูเขาอยู่ตรงบ้านเรานะ เราก็จะขึ้นไป ผมว่าผมต้องไปปักหลักปักฐานข้างบนแล้วล่ะ ครูรู้สึกว่าตรงนี้มันผมไม่น่าจะอยู่ได้ตลอดไป เดี๋ยว part หน้าแล้วกันเนาะ นี่ไง เจ้าแพะ แต่ตอนนี้ผมขอสวมเสื้อก่อน ผมรู้ว่าแบบภูเขาแบบ ไม่มากเลยเนี่ย ภูเขาใหญ่มาก เออ แบบภูเขาใหญ่อะนี่หูวายที่79แต่มันก็ไม่ใช่แบบวายที่แบบพวกแกะมันเกิดปะ เออ ไม่แน่ใจแต่แกะมันเกิด ก็เอ้ยมันเกิดไปนะ มีมงมีหมูทรัพยากรพร้อม บอกเลยว่าเพียบพร้อมมาก มีถ่านก็ขุดถ่าน มีถ่านก็ขุดถ่าน ขุดถ่านไป ตอนนี้ผมต้องการเหล็ก ผมก็ต้องการถ้ำกับเหล็กนี่ช่วงแรกนี่เราต้องการมากเลย เอ๊ะ ตรงนั้นเหรอใช่ถ้ำปะ ไม่ใช่ อู้บ่อลาวา โอเคถือว่าดีนะ อ๋อนี่คือเรามีหินตรงที่เรา ทำหินอัตโนมัติไว้ใช่ไหมมันไม่ได้อัตโนมัติหรอก คือที่ฟาร์มหินนะเออ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปขุดหินนะเดี๋ยวก็คือในแอปในครั้งเนี้ยเราจะเล่นให้มันนานนานมากที่สุดที่เราจะเล่นได้นะ ซึ่ง ถามว่าโฆษณามายุ่งทำไมอะเหรอนี่ก็ไม่รู้ ไม่ใช่วัดโถไม่ใช่เรื่องนี้ คือถามว่า คือผมจะสร้างคือใน episode เนี้ย เราอะจะทำเป็นพวกของลอยฟ้านะเออ เลยผมเลยที่ทำเป็นเอาไว้ฟาร์มหินนะ นี่หลงป่าก็ผมอ๋ออยู่นี่ อย่างแรกเราก็ต้อง เอานี่กล่องมาก่อน มาเราก็จะมาทำการขุดหิน นะตรงนี้ไม่ต้องไปขุดถ้ำไหนนะ ก็จะขุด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 ไว้อย่างนี้ เออขุดตรงนี้ไปด้วยเลยนะ คือเราไปอยู่ด้านนู้นไงเราก็ได้ขุดได้ แล้วก็จะ กดค้างอย่างนี้นะ กลัวมันกระเด็นลงลาวามากนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ หินในตัวเราตอนนี้มีกี่12อันต่อผมอยากได้เหล็กมาทำเป็นอัตโนมัติมากเลยเออ ขุดด้านล่างไปด้วย อ้าวเฮ้ย ไม่เอา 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 อุดด้านล่าง อุดด้านล่าง เดี๋ยวเราจะอุด เราขุดตรงนี้ โอ้ no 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 ดินมา ดิน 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 เราใช้ของที่มันงบประมาณน้อยนะ เอาดินมา อุด อุด เราก็จะขุดไป เอ้ย ลงลาวาอีกแล้ว วู้ ต้องมายืน โอ้ บล็อกดัง บล็อกมันดันอีก ดันแม่ โอ้โห ดัน โจ้เอ้ย บล็อกมันดันอะ เราไม่สามารถเข้าไปอยู่ข้างในได้ แล้วเรายืนตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาบล็อกมาสิ ปะโถ น่ะ ลงลาวา จะทำยังไงได้ จะทำยังไงดี โอ้โห จะทำยังไงดีแบบ ไม่ให้บล็อกมันลงลาวา นี่ยังไม่มีอะ เหล็กด้วย ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มทำแพลตฟอร์มกันก่อนนะ ซึ่งเราต้องทำแพลตฟอร์มนะ วันที่พาร์ทหน้าๆ เราจะได้แบบเริ่มทำของได้นะ แบบเริ่มทำเป็นแบบพวกเป็นให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะ เราก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่พาร์ทแรกๆ นะ เพื่อให้มันเป็นรูปเป็นร่าง ตอนนี้หินเรามีอยู่ 28 โอเค ถือว่าดี เอามา ตอนนี้เรามีอยู่ 31 ใช่ไหม เราก็จะต่อแพลตฟอร์ม เป็นแพลตฟอร์มไปก่อนนะครับ หนึ่ง ถ้าเราต่อแพลตฟอร์ม เดี๋ยวเราขอไปเอา คือเราต้องขุดเยอะๆ เว้ย ถ้าเราจะต่อเป็นแพลตฟอร์มอะ โว้ เดี๋ยวเราอะต้องต่อแพลตฟอร์มเยอะมากเลยนะ โอ้โห ผมรู้สึกว่าอยากทำกับเครื่องขุดอัตโนมัติมาก แบบอยากทำเลยนะ ที่ดันไง พอแบบดันพุก พุก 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 ดันหินพวกนี้ไป แล้วเราก็ค่อยขุด ขุด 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 เนาะ ซึ่งก็ทำได้นะ ใช้ระบบไว้นั่นน่ะ ระบบ ไอ้นั่นน่ะ เรดสโตนที่มันแบบหมุนเวียนอะ เดี๋ยวผมต้องอะแอบไปทำแน่นะ ซีรีส์นี้ เดี๋ยวผมจะแอบก๊อปโลกเอาไว้ แล้วก็แอบทำนะ ผมจะก๊อปโลกเอาไว้ จะก๊อปโลกเอาไว้ คือก๊อปโลกเนี้ย คือในเกม Minecraft เนี้ยมันก๊อปโลกได้ไง ก็เลยก๊อปไปเถอะ เอ้ย มีหมาแถวนี้ด้วยอะ ทำไมมันฆ่าแกะตาย อ๋อ นี่ไง มีหมาด้วย โอเค ก็ถือว่าดีนะเจ้าหมา เรามีถ้ำแถวๆนี้ไหม เราไม่มีถ้ำที่โล่ง อู้แต่ที่โล่งโอ้มีถ้ำใช่ไหมแค่แอ่งน้ำปะโช เราไม่มีถ้ำเลย ไม่มีถ้ำนะ ผมเบื่อมาขุดหินนี้แหละไปขุดหินในภูเขาดีกว่า กับถางที่ไง แบบ ทั้งทรัพยากรและถางที่ด้วยถือว่าดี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  ปลูกต้นไม้ปลูก ต้นไม้เรารักธรรมชาติก็ต้องปลูกนะแล้วก็ต้องสร้างธรรมชาติถ้ารักธรรมชาติก็ต้องสร้างธรรมชาติมันขึ้นมานะ แล้วธรรมชาติก็จะรักเราและเราก็จะรักธรรมชาติ พูดอะไรของผมเนี่ยโอ้ ไร้สาระอีกละ ในช่องเราไม่มีสาระนะ บอกเลย เอาสวัสดีเจ้าพวกแกะ บอกเลยว่า แถวนี้นี่แบบ แกะเยอะมากเอ้ยเอ้ย ไอ้ ปุ่มกดค้างบัดโถ เราจะขุดลงไปนะทำเป็นถ้ำด้วย แบบจะได้ไอ้นั่นไง ทำแบบ ได้ทั้งทรัพยากรแบบถ้าเจอถ้ำได้ก็ด้วยก็ดี นะแบบมันจะดีนะโดยเฉพาะตรงภูเขาถ้ำก็น่าจะเยอะอยู่มั้งอันนี้ไม่รู้นะ เพราะผมใช้ X-ray ไม่เป็น ผมไม่มี X-ray อ่ะใช้ไม่เป็นใช้ไม่เป็น แล้ว Minecraft ยังมันใช้ไม่ได้ด้วยไงแบบ ก็เลย X-ray ไม่ได้มัน X-ray ไม่เป็น Minecraft อันนี้คือมันไม่ใช่ Minecraft แท้ลองไปดูคลิปแนะนำ Minecraft ดูนะ ก็ท่านผู้ชมก็สังเกตได้ว่ามันไม่ใช่ Minecraft แท้แต่ผมลง mod pack แต่ผมลง mod pack นะให้มันแบบ texture คล้าย Minecraft แท้มันก็เลยรูปออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะ ตัวละครเนี่ยก็ Minecraft ก็แท้แหละ คือตัวละครคือมันไม่ใช่ Minecraft แท้นะผม คือเข้าใจด้วยว่าผมไม่มีเงินซื้อที่จะไปซื้อ Minecraft แท้เข้าใจ คือก็ว่าจะซื้ออยู่นี่แหละนะ โอ๊ย เจ็บเหลือเกินโอ๊ย โอ้ยเจ็บ บ้านเราอยู่ไหนบ้านเราอยู่ตรงแถวนู้นไหม ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ตรงแถวนี้เนี่ยแหละคือแบบ ที่ผมไม่อยากสร้างบ้านอย่างก็เพราะอย่างนี้แหละนะเพราะว่ามันหลงทางได้ง่ายไง ก็เลย อยากจะสร้างบ้านแบบมันเนินๆเอาไง จะมืดละ เอาแบบจากสร้างบ้านเป็นเนินๆเอาไม่อยากสร้างบ้านอยู่แบบเนี้ย คือมันอยู่ในป่าในเขาอะแล้วแบบว่าหลงทางอะถ้าแบบ มีจุดอะไรสักหน่อยให้มันพอนั่นได้โอเคดี แบบมีจุดเรียกว่าให้ ลาซาดุงลาซาด้าอะไรไปถูย แบบถ้ามีจุดให้แบบ ให้รู้นะว่าเอ้ยวันนี้บ้านนะ แบบค่อยดีขึ้นหน่อย แต่นี่คนไม่มีจุดไงก็แบบ เลยอยากสร้างนะ เราสร้าง pickaxe แอค แอคสี่ปะโถเอ้ย สร้างมาหนึ่งอัน เดี๋ยวผมขอสร้างไม้มาเยอะๆก่อน ทำการเอาไม้มาเยอะเพื่อที่จะสร้างเป็นบันได อ่าฮะ ทำเป็นบันได เอา stick ไปก่อน จะทำเป็น craft เป็นบันไดเนาะ craft เป็นบันได คือบันไดเราต้องใช้เยอะ มากๆ เพื่อที่จะทำเป็นแพลตฟอร์มเป็นบ้านเรา โอเค เราได้บันไดมา อู้ 45 อันนี่ก็เกินพอละ นะ หินเราก็พอเยอะอยู่ น่าจะพอสร้างแพลตฟอร์มอยู่นะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราก็ค่อยไอ้นั่นนะ เราขึ้นไปข้างบนกัน เพื่อที่จะไปวางแพลตฟอร์ม ผมแนะนำนะวันแรกๆอะ ให้สร้างบ้านใต้ดินไปก่อน เออ แบบไม่ต้องไปแคร์มัน แบบพวก part ที่ 5 part ที่ แบบพวกวันที่ 5 วันที่ 6 เนี้ย เออ ค่อยไปสร้างแบบพวกของใหญ่ๆอย่างเงี้ย เออ เอาจุ๊บ สร้างไปสักประมาณนี้ เออ แล้วผมจะลงยังไงอะ โว้ว เออ ลืมคิดเลย โอ้ ลืมแปะบันได แปะไป ค่อยลงเงี้ยหรอ อะจะปี้ ไม่ได้ อุ๊ย ตุ๊ดตี้ ตุ๊ดตี้ ตี้ เออ ไม่ได้อ่ะ ทำไงดี เกือบตาย อาหารมากินก่อน กินอาหาร มันต้องประมาณเท่าไหร่ดีอะคุณผู้ชม เออ ไม่รู้สิ ให้มันพอได้ก่อนเนาะ เราต้องไล่แปะบันไดไปด้วยนะ เออ เดี๋ยวลืม อะจึ๊บ อย่างเงี้ย เออ แบบไล่ต่อมาอย่างนี้ฮะ ผมขอตัดคลิปไปก่อนเลยแล้วกันนะครับนะ โอเคท่านผู้ชม บัวได้วางแพลตฟอร์มเสร็จแล้ว เอาสูงเท่ามันแค่ 101 บล็อกก็พอนะ เท่ามันนี้ก็ได้แล้วนะ ไม่ต้องไปสูงเยอะอะไรกับมันมากนะ เพราะว่านี่ก็มันก็เป็นบ้านถาวรน่ะเนาะ เออ ไม่ต้องไปเครียด ก็คือบ้านก็แค่บ้าน เดี๋ยวเราต้องได้สร้างบ้านใหม่อยู่ดี แบบเราไม่มาอยู่ตรงแบบตรงอากาศอย่างเงี้ยเนาะ เออ นะ เราจะแบบ ใครจะมาอยู่ลอยฟ้าอย่างเงี้ย เออ เนาะ ที่จริงก็อาจจะเป็นบ้านถาวรเรานะ เออ บ้านถาวรที่แบบถาวรมาก เป็นบ้านถาวร ก็อาจจะนะ อาจจะเป็นบ้านถาวรของเรา เอ้ย หินตก ช่างมันนะ ช่างมันไป เอาจึ๊บ วาง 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 เรามาวางตรงนี้ก่อน นี่ นี่ ลงนี่ นี่ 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 จึ๊บปุ๊บ จึ๊บปุ๊บ เราวางไป บ้านไม่ต้องใหญ่มากนะ หินเราจะพอไหมเนี่ย ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปขุดกันใหม่ เพราะหินแถวนี้เยอะนะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน ต้องตากฝนตากดินตากฟ้าตากอากาศกันก่อนบางนี่อ่ะ ฮะ น่าจะต้องตากฝนตากดินตาก เดี๋ยวไปขุดหินก่อนนะ ลงไปสิ ลง เฮ้ย เดี๋ยว ลง ฮัลโหล เอ้ย ว่าเดี๋ยวผมต้องสร้างกับน้าเนี่ย ให้กระโดดลงแล้ว หวัดดีแพะ ให้หนู หวัดดีแพะ หินมา ไม่รู้แพะมันจะพุ่งชนไหมนะ แล้วไอ้ตรงถ้ำที่เราขุดเอาไว้อะ ขุดไหน ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนอะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนู้นใช่ไหม ไม่ใช่ ตรงไหน ฮัลโหล ขุดใหม่แถวๆ นี้บ้านเราเลยนะ ขุด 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 แล้วก็ขุด ขุด ขุด ขุดไปเลย แล้วก็ขุดไปเลย ขุดไปนะ ขุดไป ขุด ขุด เผื่อเราเจอพวกถ้ำนะ เราขุดมาได้หิน ได้ทั้งหิน ได้ทั้งถ้ำ เผื่อนะ เราก็ขุดไป อู้ อ๋อ นึกว่าถ้ำ แต่มันมืด โอ้ย บั๊ก มันบั๊กจริงๆ เลย อย่าบั๊กแบบนี้สิ เห็นแล้วมันไอ้นั่น เห็นแล้วมันตกใจ เข้าใจไหม เรามาถึงชั้นนี้นะ เราขุดไปเรื่อยๆ เลยนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะใช่ชั้นที่ว่าแบบพวก มันไม่ใช่ชั้นที่ว่า คือมันไม่ใช่ชั้นของที่ว่าแบบ ไอ้เจ้า มันไม่ใช่ชั้นที่ว่ามันจะเกิดพวกถ้ำได้อะ แบบมันต้องแบบต่ำแบบต่ำมากอะ ต่ำกว่านี้อีกอะ เราก็จะขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ นะ เราก็จะขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ อย่างนี้ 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 อื้อหือ รู้สึกเส้นทางมันยาวไป เราขึ้นไปก่อน เราขึ้นไปก่อน แค่นี้น่าจะพอมั้ง เอ้ย อย่าไปวางนี่ โถเอ้ย ขุดไป เราขึ้นมา เหมือนเดิม ขึ้นไป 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 ขึ้นไปสิปะโถ ขึ้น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  อ่ะจึ๊บ โอ้สูงอยู่นะเนี่ย เราสามารถมองเห็นทุกที่ได้เลย ใช่ไหมตรงนู้นที่ตรงไหนอ่ะโอ้ ถือว่าแบบตรงนี้คือวิวดีมาก เฮ้ย อะไรอะตรงนั้นอะ เอ้ย หมู่บ้านเหรอ เอ้ยเดี๋ยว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 หมู่บ้านเหรอ What หมู่บ้านเหรอ เดี๋ยวไปดูกัน ไม่รู้ใช่หมู่บ้านเปล่านะ แล้วโฆษณาอะไรเนี่ยฮะ อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราสร้างบ้านของเราให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นอะไร มันคือหมู่บ้านหรือเปล่า จึ๊บ ขุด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  ขุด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  ไม่ใช่ขุดสิวาง เออบัดโถ วางวางวางไม่พอ ไม่พอใช่ไหมเออ ไม่พอจริงด้วย อ้าว มันไอ้นี่ด้วย โอ้ยตายเถอะ เดี๋ยวเราค่อยวางนะ เราไปดูตรงนู้นก่อนว่ามันเป็นอะไร ตรงไปน่าจะได้นะ เราเดินไปเลยเนาะ โอ๊ย เราเดินไปเลย ถ้ามันเป็นหมู่บ้าน โอเคก็ดี เรามีหมู่บ้านได้ เรามีหมู่บ้านนะ เออ น่าจะตรงนู้นใช่ไหมที่เราเจอ เออ เดี๋ยวเรา set spawn point ก่อน set spawn point ไม่ใช่ set spawn
แม่อุ้มก็อุ้มน้องไม่ไหวแม่อุ้มน้องไม่ไหว
set spawn set spawn point เร็ว
แม่อุ้มน้องไม่ไหว
โอเค set spawn point เรียบร้อย
แม่จะอุ้มลูกชายแม่ไม่ไหวแล้ว
เรา set spawn point เรียบร้อยแล้วนะ
หาคุณหมอ
เราเดินไป set spawn point เรียบร้อยแล้ว
ไปหาคุณหมอไว
เราเดินไปก่อน น่าจะเห็นอยู่มั้งบ้านเรามันไม่ได้ไกลเนาะ และแถมบ้านเรามันสูงด้วย
ๆแสดงว่ามากมายเลย
เราจะเดินไปเรื่อยๆ
หนักมากเลย
มันใช่หมู่บ้านไหม เดินไปไกลเนี่ยผ่านป่านี้ไปเลยอะ เออ มันจะมืดแล้วด้วย เดี๋ยวเดินมาแล้วก็อย่าหันหลังกลับไปนะ เออ เดินแล้วก็อย่าหันหลังกลับไป ไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ใช่ไหม เออ หมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านร้างด้วย ดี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  เป็นหมู่บ้านธรรมดา ไม่ใช่หมู่บ้านร้าง งั้นเรา ขอขโมยพวก อู้ มีของเต็มเลย หมู่บ้านเล็กๆนะ อู้ มีของให้รูทไหม มีของให้รูทด้วย ว้าว ของให้รูท มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ เจ้า ว้าว เหล็ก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  สุดยอด สุดยอด สุดยอดไปเลย ขนมปัง แอปเปิล แอปเปิล ปล้นออกมาหมด เราได้เพชรแล้วท่านผู้ชม ผมขออะไรบางอย่างได้ไหม ผมเห็นมันหลาย คือผมอยากรู้ อาจจะแบบ เคมันไม่เกิดอะไรขึ้นอย่าไปสนใจมันนะ โอ้สวัสดีเจ้าไก่ มีเมล็ดซีดด้วยโอเค ดีเราก็จะ ขอพักที่นี่ก่อนสักวันหนึ่ง ได้ไหมอู้มีน้ำ infinity ด้วย
ไอ้นี่เลย
ไอ้นี้มีอะไรไหมในนี้ในนี้มีอะไร โอ้รู้สึกมันแหลกเหลือเกิน อย่ามาหาฉัน ฉันไม่ต้องรับแก อย่ามาหาฉันฉันไม่เอา มีเตียง ค้างคาอยู่แล้วก็จะนอน
โอ้ย
เราก็จะนอนกันเลย ตื่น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 โอเคเราไปสำรวจกันเลย ว่าในบ้านนี้มันมีอะไรบ้างโหมีเจ้าเขียวด้วย ทำไมเนี่ยบ้านล้างเหรอ มีสองตัว เดี๋ยวเราจะค่อยขนมันไปนะ
กินยาเข้าไปกินยา
มีเตียง มีกล่องให้รูดปะ ไม่มี ส่วนมากกล่องมันต้องเป็นกล่องไงนั่นอะที่เราเคยเจอไม่ใช่กล่อง แบบ กล่องอาชีพมันอะ ลองดูสิเอล ที่คำนี้มานะลองดูสิเอล เราได้ไอ้นี่มาแล้วก็เอามา หวัดดีนักชาวฟาร์มหวัดดี อันนี้ใช่บ้านเดิมไหมไม่น่าใช่นะโอเคไม่ใช่บ้านเดิมเราเจอ ขนมปัง เพียบ แล้วก็ที่ขุดเหล็ก ขนมปังมา ก็เอาไปนะ ก็ให้เรามาแล้วก็เอาไปนะ เป็นเด็กดีนะ เขาให้อะไรมาแล้วก็เอาไปเถอะนะ เด็กดีเด็กดีนะ เขาเรียกเด็กดี เด็กดีมาก ดีแบบที่ว่าแบบไม่มีใครชมดีจริง ดีจริงเนาะ เด็กประเภทนี้ อุ้ยมีถ้ำโอเคดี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  เรามีอะไรไหมแถวนี้ อุ้ยมีกล่องให้รูทอีกแล้ว มีอะไรมั่งโอ้ดิโต crafting table มีเข็มทิศ กับขนมปัง โอเค โอ้ยแหลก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 รู้สึกแหลก แหลกเหลือเกิน เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยลงถ้ำกัน
กินยาแล้วน้องนอนนะครับ
เราลงเลยก็ได้เนาะ เอ้ยบ้านนี้ บ้านหลังนี้อุ้ยเล็กว้าว เล็ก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  อย่างแรกขุดออกไปก่อน
ลูกว่า หนาว
เอ้ยมีบ้านเอ้ยในหมู่บ้านนี้บ้านหลังไอ้บ้านหลังนั้นเยอะเนาะ บ้านหลังที่รูทของอ่ะ เยอะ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 ชอบชอบ ชอบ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 เนี่ยไอ้บ้านหลังเนี้ยเยอะ ชอบชอบ ขอบคุณครับมีของอะไรบ้าง อู้ชุดเกราะกับกางเกงมี obsidian ด้วยว้าว สุดยอด Obsidian กาโดมา เอามาให้หมด เอามา ถือว่าดี ถือว่าดี เราลงถ้ำกันนะ
ตกใจหมด แม่ตกใจ
เราลงถ้ำกันดีกว่า เราลงตรงไหนดีอะ
หอมก็อย่างนั้น
ที่มันขึ้นได้ ที่มันขึ้นได้
อื้อหือ
เราไป ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมานะ เดี๋ยวเราไปเตรียมดินก่อน เรากลับบ้านเราดีกว่า บ้านแสนสุข เรา เฮ้ย มันเป็นสองหมู่บ้านเหรอ โอ้ น่าจะเป็นสองหมู่บ้านเนาะ ดูนี่ เราเอานี่ไปด้วย เอาเบอร์รี่ ที่จะไปทำต่อยอดต่อ บ้านเรามองไม่เห็นเลยอะ โอ้ย เจ็บ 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 เอาไปแค่นิดเดียวพอ เอาไปแค่นิดเดียวพอ เอาไปเยอะๆเลยนะ เอาไปทำทุนต่อนะ เจ็บ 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 ยังไม่เข็ดนะ ยังไม่เข็ดนะผม จากครั้งที่แล้วนี่ยังไม่เข็ด ยังไม่เข็ด
นนท์
ยังไม่เข็ดนะครับ
นี่มาอัดคลิปอะ
เราเดินกลับบ้าน บ้านเราอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ทำได้ไม่ได้ผ่านหมู่น้ำ แม่น้ำที่ไม่ได้หมู่น้ำ เราเดินไป เดี๋ยวเราก็เจอนะ บ้านเรา โอ้ อะไรเนี่ย โฆษณา ผมละเกียด แล้วอะไรเนี่ย โอ้ มาบ่อย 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 เกลียด ฉันเกลียดแก ออกไป เอ้ย มันต้องใช้คำว่าห้าม มันห้ามใช้คำว่าเกลียด ต้อง I love you แล้วเราจะไม่เจอมัน สิ่งที่เรารัก เราจะไม่เจอมัน แต่สิ่งที่เราเกลียด เราจะเจอมันทุกวัน ถ้านั้นเราก็ต้องรักมัน และเราจะไม่เจอมัน ผมว่าจะเป็นอย่างนั้นจริง
ที่นอน
ๆ นะครับนะ ไปกันต่อเลย จึ๊บ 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 บ้านเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่หรือไม่ โอเค บ้านเราอยู่ตรงนู้นนะ ผมเห็นแล้ว
เออ ก็บ้านลูกจิ๊กอะ
เห็นละ
แม่ไป
นู่นไงเสาตรงนู้น เด่นสง่ามาก ผมเลยว่าแบบ ใครไม่เห็นก็ตาถั่วแล้วนะ แบบเสาอะ คือสูงอะ มันไม่ได้ใหญ่นะ มันสูง เดี๋ยว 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 หิวข้าว หิวข้าว เอาขนมปังมา กินขนมปังไปก่อนนะ หวานนี้ กินเพิ่มกี่หลอด สองหลอดครึ่งเหรอ มั่งนะครับ เราไปกันต่อเลย เดี๋ยวเราไปกลับปิดคลิปกันนะครับนะ กลับไปคลิปนี้แหละนะ ขี้เกียจเดินไปบ้านนะ เดินไปไกล มันก็ไม่ได้ไกลหรอก แค่นิดเดียวเอง ก็เอาละครับผม ก็กับนี้คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ